เอ๊ะคุณทีนี้ค่ะเราเรียนถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะเกี่ยวกับเรื่องของ ความขัดแย้งทางการเมืองโลกที่มันเกิดสงครามขึ้นแต่ละที่แต่ละที่ในฐานะของเราเนี่ยคือเป็นนักอุตสาหกรรมแล้วก็เป็นคนที่คือต้องส่งสินค้าด้วยเป็นโลจิสติกส์ด้วยตอนนี้มันกระทบเยอะไหมคะเขาก็เกิดการกระทบกระทั่งเขาอยู่เรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะตรงทะเลแดง
ตอนยูเครนเนี่ยมันก็ทำให้ต้นทุนของเราแพงหนึ่งน้ำมันตอนนั้นน้ำมันขึ้นไป90 US ดอลลาร์นะน้ำมัน W Texas Intermediate เนี่ย เรายังคิดว่ามันจะไป100ไหมใช่ไหมหลังจากนั้นมันก็ช่วงหนึ่งก็ตกมา70 69ใช่ไหม คราวนี้หลังจากนั้นมันมีเรื่องฮามาส
อืม
อิสราเอลใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นก็อาจจะมีเรื่องคนงานแรงงานอะไรของเราเนี่ยนะการกระทบก็แทบจะไม่มี จะพบว่าในโลกเองก็ตอบรับจากเรื่องฮามาสน้อยมากนะครับก็น้ำมัน ก็ไม่ได้ขึ้นนะมีบางช่วงตอนเมื่อกลางๆ สักปลายๆต้นธันวาคมเนี่ยน้ำมันโลก drop ลงมา69เหรียญ เธอโลกไม่ได้สนใจเรื่องฮามาสนะ ทีนี้กลับกันตอนนี้มันเป็นเรื่องฮูติใช่ไหมฮูติ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่ ทะเลแดงเนี่ยที่เขามีปัญหายิงเรือพาณิชย์เนี่ยมันเป็นปากประตูเข้าสุเอซ นะ
อืม
คลองสุเอซมันคือคลองที่เชื่อมระหว่างมหาสมุทรอินเดีย กับ ทะเล เมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็ไปออก เขาเรียกว่าแอตแลนติกเรียกทรานแอตแลนติกแอตแลนติกมันก็ไปออกอเมริกานอกจากไปยุโรปแล้วเนี่ยมันก็จะไปอะไรนะอเมริกาฝั่งตะวันออกนิวยอร์กแล้วก็ยังไปทางละติน
ค่ะ
อเมริกาใต้นั้นเห็นไหมมันเป็นเส้นทางเดินเรือระดับโลกคราวนี้พอเรือเนี่ยพอเริ่มมีเนี่ยตอนปลายปีนะครับธันวาคมเนื่องจากผมมีธุรกิจ freight forwarder คือ รับบริการจองเรือระหว่างประเทศ international freight เนี่ยนะผมมีบริษัทในเครือเนี่ยทำเรื่องนี้เราก็ติดตามแล้วก็ทำข่าวสารให้กับลูกค้าของเราตลอดเนี่ยราคา
ค่ะ อืม
จริงๆค่า freight เนี่ยมันเคยสูงมารอบหนึ่งนะตอนมีปัญหายูเครนเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยก็ลงมา
ค่ะ
จนไปพอร์ตเซี่ยงไฮ้เนี่ยไม่ถึง200เหรียญนะ
อืม
7,000 บาท นะค่ารถ10
ค่ะ
ล้อจะไม่พอไปเชียงใหม่เลย นี่ค่าส่วนตู้ไปเชียงไฮ้อ่ะตอน
<chuckles>
freight ถูกๆเมื่อตอนต้นธันวาเนี่ยนะ200เหรียญเองนะฮะไปโฮจิมินห์ก็150เหรียญต่ำมากไปญี่ปุ่น250เหรียญอะไรพวกนี้เนี่ย คราวนี้เอาว่าตอนปลายเดือนธันวาคมเนี่ยเรือ
ค่ะ
ค่าระวางเรือไป อเมริกาเนี่ยนะครับจาก1,800ขึ้นเป็น2,800
โอ้โฮ
ขึ้นไป 1,000 เหรียญเยอะนะ
โอ้โฮ
34,000 บาทต่อตู้ใช่ไหม
อือค่ะ
นะครับแล้วตอนนี้เขากำลังพิจารณาเรื่อง war risk WAR war risk ค่าความเสี่ยงของสงคราม นะ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดถึงเดี๋ยวนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ยสายเดินเรือทั้งหมดเนี่ยนะ ทั้งเมอร์กอะไรก็ได้บอกชื่อก็ได้นะครับของวันของอะไรเนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนเส้นทางไปแหลมกูดโฮปหมด
อืม
อันนี้มันก็จะมีค่าน้ำมันที่สูงขึ้นระยะเวลาที่เพิ่มขึ้น15วัน15วันของเรือเนี่ยนะคูณด้วยเงินเฉลี่ยเนี่ย
อืม
วันละ 14,000 เหรียญ ประมาณ 500,000 บาทต่อวันเนี่ยคุณก็คูณเข้าไปว่ามันเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหม
อืม
นะครับแล้วก็มีค่าประกันภัยที่ระยะทางมันยาวขึ้น นะ
ค่ะ
ครับตอนนี้ของยุโรปเนี่ย ก็มีข่าวว่าจะขึ้น 5,000 US ดอลลาร์
อืม
แต่เมื่อกี้ผมให้พนักงานเช็คราคาไปจริงราคาก็ยังเป็นปกติเขายังพิจารณากันอยู่เมื่อกี้เป็นราคาในข่าว ยุโรปยังไม่ขึ้นหน้าเดี๋ยวนี้แต่ราคาตามข่าวขึ้นไปแล้ว นะครับตอนนี้ให้พนักงานเช็คตามบริษัทเลยเขาบอกยังคุยกันอยู่มันโอกาสที่ค่าระวางเรือจะพุ่งสูงขึ้นมันจะมีผลต่อราคาวัตถุดิบนำเข้า สินค้านำเข้า
ค่ะ
นะครับและน้ำมันจะถือโอกาสไหมจริงๆน้ำมันไม่เกี่ยวนะ ใช่ไหม
อืม
ไอ้น้ำมันเนี่ยมันอยู่ทะเลแดงอ่าวเปอร์เซียอะไรแถวนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวนะ
ค่ะ
อาจจะผสมลงด้วยไหมแต่เมื่อเช้าผมเช็คดูราคาน้ำมันก็ จาก2-3 วันก่อน72 US ดอลลาร์ก็ขึ้นไป74 US ดอลลาร์ นะก็ยังถือว่ายังไม่ได้สูงมากบาทเราก็อ่อน 35.5 อะไรก็ไปตามภูมิภาคหมด
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่เราต้องเตรียมรับที่คุณเอาถามดีมากคือผมคิดว่ายังไงเนี่ย ราคาของมันจะเกิดจากค่า freight จะแพงแน่ จะสูงแน่และก็ทำให้สินค้าส่งออกของเราเนี่ยที่เราขาย
อืม
FOB นะคือเราขายไม่รวมค่า freight เนี่ย เมื่อค่าระวางสูงเนี่ยมันก็จะทำให้สินค้าไปปลายทางเนี่ยแพงขึ้นและ demand ของเขาที่น้อยลงอยู่แล้วจากคนไม่มีสตังค์ในยุโรปในอเมริกาเนี่ยมันจะยิ่งลดลงใหญ่ อาจจะทำให้การส่งออกของเรา drop ลง ถูกไหมฮะ คนไม่มีตังค์ซื้อ export ขณะที่ import การนำเข้า เนี่ยของก็จะแพงขึ้นอันนี้ก็ต้องเตรียม ไม่รู้กระทรวงพาณิชย์ จะเป็นบูชักเช็คราคาผักผลไม้แตงกวานะคือดูเรื่องพวกนี้ด้วยและพยากรณ์แล้วก็คุมให้อยู่ด้วย นะครับ
อืมค่ะเอ๊ะคุณธนิตเราถาม
แต่เงินเฟ้อเรามันติดลบอะนะ
<chuckles> คุณนี่เรียนถามนิดนึงอะที่บอกว่ามันอาจจะทำให้ต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยบางประเภทเนี่ยสูงขึ้นยกตัวอย่างนิดได้ไหมคะเช่นอะไรบ้างคะที่แบบว่ามันน่าจะแพงขึ้นที่เรานำเข้ามา
โอ้เยอะเลยนะที่เรามาจากยุโรปเนี่ยก็เพิ่มอิเล็กทรอนิกส์ ใช่ไหม
ที่เอามาเป็น
เรื่องปุ๋ยเรื่องยา
นะคะ
นะครับเคมีภัณฑ์
อืม
spare part เนี่ยจากมาจากเยอรมันจากอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ใช่ไหม นะ
ค่ะ
คือซีกแต่ว่าเผอิญนะฮะเราค้าขายกับซีกโลกตะวันตกเนี่ยมันแค่ 30% ไง การกระทบก็อาจจะไม่มากงั้นกระทรวงพาณิชย์ต้องไปดูว่าเขาจะหาเหตุขึ้นราคาจนเกินไปเพราะว่าถ้าสัดส่วน100เนี่ยซีกเนี้ยมัน
ค่ะ
30% อีกซีกหนึ่งมัน 70% มันไม่กระทบ เพราะเราค้าขายอยู่กับอะไรฮะจีนนะจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็อาเซียนทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ซีกตะวันตกยกเว้นเมียนมาแล้วก็น้อยอ่ะใช่ไหม
อืมๆ อืม อืม
นะครับ นะฉะนั้นกระทรวงพาณิชย์ก็จะไปปล่อยของให้มันสูงโดยอ้างแต่เรื่องราคาน้ำมันเพราะมันกระทบแค่นี้เอง
ค่ะ
ราคาน้ำมันมันก็ถ้าเราดูราคาน้ำมันก็ยังราคาหน้าโรงกลั่นก็ขึ้นมาบาทหนึ่งใช่ไหมจาก 21
ประมาณ 74ถ้าเป็น Brent นี่ก็ประมาณ79ค่ะเมื่อกี้
เบน
BTI
จะแต่ว่าเราไม่ใช่อ้างอิงเบรนท์เราอ้างอิงสองไอ้ที่
7
ดูไบก็สูงนะแล้วก็ไอ้นิวยอร์กเนี่ยแล้วเราก็มา
ค่ะ
square กัน นะอีกราคาหนึ่งราคาหน้าโรงกลั่นที่สิงคโปร์
อืม อืม
คือพอยุโรปเนี่ยมันขึ้นไปแล้วจริงๆก็คือ10,000 US นะคือ 1,100 นะครับ
ขึ้นแค่1,000ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่จากราคา 18,000 เป็น 28,000 ก็ 1,100
โอเคๆ
นะครับโทษทีบอกเลขผิดไปนิดหนึ่งใช่ใช่นะครับ
18,000เป็น 28,000 นะคะ อืมค่ะ แสดงว่ายุโรปนี่ก็ ราคาการกำหนดราคาของเราเนี่ยบวกค่าขนส่งบวกอะไรไปแล้วต้นทุนวัตถุดิบที่เข้ามาแล้วแพงขึ้น ก็ราคาก็จะปรับเพิ่มสูงขึ้นถ้าส่งออกไปยุโรป
ใช่ ใช่ทั้งส่งออกแล้วก็นำเข้า นะครับน้ำมันไม่เกี่ยวน้ำมันมันอยู่ใน
อื ม ค่ะ
โซนที่อินทราเอเชียใช่ไหมมาจากไอ้ทะเลแถวนั้นที่อ่าวเปอร์เซีย
อ๋อค่ะ
มันไม่เกี่ยวกันนะที่ผมบอกว่าอย่าให้เข้าไปอยู่ดีไปบอกน้ำมันขึ้นแล้วขึ้นหมดไม่ใช่เพราะไอ้ซีกที่เราค้าขายซีกตะวันออกนี่มัน
อืม
70% เนี่ยมันสัดส่วนที่สูงมันไม่กระทบ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่กระทบ นะแต่ที่ถ้ามันบานปลายไปเนี่ยผมก็ดูไม่ออกนะเดิมทีเดียวก็ไม่เชื่อว่ามันจะบานปลายแต่ตอนนี้มันเริ่มจับคู่กันนะ
ค่ะ อาใช่ค่ะ
เริ่มมีการจับคู่
อิหร่านปากีสถาน
ข้ามอิหร่านไปกับปากีสถานเนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวเลยนะใช่ไหมมันชักจะเปลี่ยนคู่กันแล้ว
ฮู
นะครับ
ตีกับสหรัฐ
ตอนนี้ดูไม่ออกเลยนะมันหลายคู่แล้ว
<chuckles> ดูไม่ออก <chuckles> โอเคค่ะ
ใช่
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ